เมื่อความโลภเข้าครอบงำชายคนหนึ่งจนทำให้เขาออกตามล่าหาสมบัติของลูกเทพโดยไม่เกรงกลัวคำสาปขององค์เทวี สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่องทูมบัตก่อนรับชมแอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะองค์เทวีเทพแห่งความมั่งคั่งผู้เป็นสัญลักษณ์ของทองคำและอาหารที่มีไม่จำกัดและโลกใบนี้ก็คือครรภ์ของพระองค์เมื่อครั้งที่จักรวาลถูกสร้างขึ้นพระองค์ก็ได้ให้กำเนิดเทพหนึ่งร้อยหกสิบล้านองค์แต่พระองค์ก็รักฮัสตาลูกชายคนแรกมากที่สุดแต่ฮัสตากลับต้องการทั้งเงินทองและอาหารทั้งหมดของแม่จึงพยายามแย่งชิงจากองค์เทวีซึ่งเขาก็สามารถนำทองไปได้สำเร็จแต่ในระหว่างที่จะไปแย่งชิงอาหารฮัสตาก็ถูกเทพองค์อื่นๆโจมตีจนแตกสลายแต่องค์เทวีก็ได้ช่วยฮัสตาไว้แต่มีเงื่อนไขว่าฮัสตาจะต้องถูกลืมไม่ได้รับการเคารพนับถือและต้องหลับไหลอยู่ในครรภ์ขององค์เทวีตลอดไปแต่แล้ววันหนึ่งก็มีชาวบ้านมาสร้างวิหารให้ฮัสตาเพื่อปลุกเขาขึ้นมาและที่ชาวบ้านทำแบบนั้นก็เพราะคำสาปของฮัสตาเป็นประโยชน์กับพวกเขาณหมู่บ้านทูมบัตมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ห่างไกลจากชาวบ้านเนื่องจากถูกชาวบ้านรังเกียจครอบครัวนี้อยู่กันสี่คนได้แก่แม่ลูกชายสองคนและยายแก่ผู้น่ากลัวซึ่งยายแก่คนนี้เป็นทวดของผู้ดูแลวิหารฮัสตาแต่ที่ครอบครัวนี้รับมาเลี้ยงดูเพราะพวกเขาต้องการสมบัติในวิหารนอกจากนี้แม่ของเด็กทั้งสองยังต้องไปปรนนิบัติรับใช้ผู้ดูแลวิหารอยู่ตลอดโดยหวังว่าจะได้เหรียญทองตอบแทนมาบ้างในวันหนึ่งวินายักษ์และน้องชายเป็นกังวลว่าแม่จะกลับมาป้อนข้าวยายแก่ไม่ทันวินายักษ์จึงตัดสินใจเข้าไปทำกับข้าวแล้วให้น้องเป็นคนเอาไปป้อนพวกเขากลัวมากๆเพราะไม่รู้ว่าข้างในห้องจะมีอะไรทันใดนั้นแม่ก็รีบวิ่งเข้ามาห้ามไว้เธอตบตีสั่งสอนลูกชายด้วยความโมโหจากนั้นก็รีบเอาอาหารเข้าไปในห้องยายแก่เธอป้อนอาหารและตัดเล็บให้ซึ่งมือของยายก็น่าเกลียดน่ากลัวมากๆแถมยังถูกล่ามโซ่ไว้อย่างแน่นหนาอีกด้วยหลังจากนั้นไม่นานยายแก่ก็ร้องโหยหวนขอร้องให้ปล่อยเธอไปแต่พอแม่วินายักษ์พูดว่านอนซะไม่งั้นฮัสตาจะมาหาจากนั้นยายก็หลับไปทันทีวันต่อมาผู้ดูแลวิหารเสียชีวิตแม่วินายักษ์จึงจะย้ายหนีไปจากทูมบัตเพราะอยู่ที่นี่ต่อก็ไม่ได้อะไรสมบัติในวิหารก็ไม่มีทางหาเจอขนาดคนดูแลวิหารพยายามหามาทั้งชีวิตยังหาไม่เจอเลยแต่วินายักษ์ก็ไม่เห็นด้วยเขาอยากได้สมบัติในวิหารจึงจะลองไปหาดูโดยวินายักษ์บอกว่าจะไปปลุกยายแก่เพราะเขาคิดว่ายายแก่ต้องรู้เรื่องสมบัติในวิหารแน่นอนแต่แม่ก็ยืนยันว่าจะไม่อยู่ที่นี่เด็ดขาดและจะรีบหนีไปจากทูมบัตให้เร็วที่สุดแต่หลังจากนั้นไม่นานน้องชายของวินายักษ์ก็พลัดตกต้นไม้ได้รับบาดเจ็บสาหัสแม่จึงรีบพาลูกไปหาหมอโดยสั่งวินายักษ์ให้เป็นคนป้อนข้าวยายแก่และถ้ายายตื่นให้พูดว่านอนซะไม่งั้นฮัสตาจะมาหา หลังจากแม่เดินทางไปได้ไม่นาน ลูกของเธอก็ตาย เธอจึงจะไปสุสานเพื่อทำพิธีศพให้ลูก ทางด้านวินายักษ์ที่ต้องอยู่กับยายแก่ตามลำพังก็เริ่มจะหวาดกลัว เด็กน้อยค่อยๆย่องไปหน้าห้องของยายแก่ เขาก้มลงช้าๆ มองดูในห้องผ่านรอยแตกประตู และดูเหมือนว่ายายแก่จะตื่นแล้ว เธอขอให้วินายักษ์เปิดประตูให้ เด็กน้อยกลัวมากจึงเดินหนีไป แต่พอยายพูดถึงสมบัติ ความโลภก็เข้าครอบงำวินายักษ์ให้เขามีความกล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับยายแก่ และถามว่าสมบัติอยู่ที่ไหน ให้อาหารฉันสิ แล้วจะบอกทุกอย่าง ยายแก่พูดด้วยความหิวโหย วินายักษ์รีบวิ่งมาทำอาหาร พร้อมกับนึกถึงคำที่แม่บอกไว้ แต่เด็กน้อยกลับจำไม่ได้ จนในที่สุด ยายแก่ก็รู้ว่าวินายักษ์จำชื่อเทพองค์นั้นไม่ได้ เธอจึงล่ามขาวินายักษ์ไว้ และลากพาเข้าห้องไปเพื่อที่จะกิน ยังดีที่วินายักษ์จำชื่อเทพองค์นั้นขึ้นมาได้ เลยทำให้ยายแก่หลับไป จากนั้นแม่ก็กลับมา เธอทำแผลให้วินายักษ์ไป พร้อมกับร้องไห้แทบขาดใจที่ต้องเสียลูกไป พวกเขาออกเดินทางทันที แต่วินายักษ์ที่เพิ่งเกือบตายมา ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เข็ด เขาชวนแม่กลับไปมัดเชือกและทรมานยายแก่ให้บอกที่ซ่อนสมบัติ แม่รู้ดีว่าลูกต้องการทองมากๆ เธอจึงยกเหรียญทองที่เธอมีให้ แต่ความโลภของวินายักษ์มันมีมากกว่านั้น เพราะเขาไม่ต้องการแค่เหรียญเดียว แต่ดูเหมือนว่าแม่จะรู้อะไรบางอย่าง ซึ่งมันก็ทำให้เธอกลัวมากๆ ที่จะกลับไปที่นั่น จนเธอบังคับให้ลูก สัญญาว่าจะไม่กลับไปทูมบัตรอีก ซึ่งเธอก็ยอมที่จะลงมือฆ่าลูกตัวเอง ดีกว่าจะให้ลูกกลับไปที่นั่น สิบห้า ปีต่อมา วินายักษ์กลับไปที่ทูมบัตอีกครั้ง เขาไปที่บ้านยายแก่ ซึ่งตอนนี้ก็รกร้างมากๆ วินายักษ์เดินสำรวจภายในบ้าน จนไปเจอยายแก่ที่ยังมีชีวิตอยู่อย่างทรมาน ถูกต้นไม้ขึ้นตามตัว วินายักษ์หัวเราะดีใจมากที่ยายแก่ยังไม่ตาย วินายักษ์นั่งพูดคุยกับยายแก่ถึงเรื่องสมบัติ ยายแก่เตือนว่าอย่าไปยุ่งกับที่นั่น มันเป็นคำสาปที่ฉันเป็นแบบนี้ก็เพราะคำสาปนั่น แต่ความโลภของวินายักษ์ก็ทำให้เขาไม่กลัวคำสาปเลยแม้แต่น้อย เขาตกลงว่าจะช่วยปลดปล่อยยายให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน ถ้ายายยอมบอกทุกอย่าง จากนั้นวินายักษ์ก็หาสมบัติตามที่ยายแก่บอก หลังจากใช้เวลาหาอยู่นาน ในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จ ซึ่งวินายักษ์ก็ได้กลับมาเผายายแก่ตามที่สัญญาไว้ ยายแก่ร้องโหยหวนด้วยความดีใจที่จะได้ตายสักที หลังจากที่วินายักษ์ออกตามหาสมบัตินานหลายเดือน เขาก็กลับบ้านไปหาเมียในสภาพที่หนวดเขารุงรัง ผมยาวราวกับคนบ้า วินายักษ์รีบพุ่งไปหาเมียแล้วก็นอนจับมือกัน เช้าวันต่อมา วินายักษ์ไปหาเจ้าหนี้ของเขาชื่อว่าราคบ เพื่อจ่ายหนี้ด้วยเหรียญทอง ซึ่งมันก็มีมูลค่ามากพอที่จะปลดหนี้ได้ แถมยังเหลือเงินใช้อีกจำนวนมาก วินายักษ์เดินทางกลับไปทูมบัตรเพื่อนำเหรียญทองมาขายเรื่อยๆ จนเขาร่ำรวยขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เขาซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่ แล้วก็ออกเที่ยวสถานบริการอยู่บ่อยๆ ราคบพยายามถามวินายักษ์ว่าได้ทองพวกนี้มาจากไหน แต่เขาก็ไม่ยอมบอกแม้กระทั่งเมียวินายักก็ยังไม่บอกเลยทางด้านราคบเขาอยากได้ใบอนุญาตค้าฝิ่นจากทหารอังกฤษมากแต่เขาก็ไม่มีเงินมากพอที่จะจ่ายเพื่อใช้เส้นสายราคบเลยไปบ้านของวินายักเพื่อหลอกถามเมียของเขาว่าได้ทองมาจากที่ไหนคำตอบของเธอก็ทำให้ราคบรู้ว่าขนาดเมียวินายักก็ยังไม่ยอมบอกอะไรเลยหลังจากนั้นไม่นานวินายักกลับมาบ้านพร้อมกับอาการบาดเจ็บราคบก็ใช้จังหวะนี้ลองเสนอให้เขาไปช่วยหาเหรียญทองวินายักจะได้ทำงานได้สบายขึ้นได้ทองมาเยอะขึ้นแต่ถึงยังไงวินายักก็ไม่ยอมวันหนึ่งราคบนำสาวใช้มาเสนอขายให้วินายักซึ่งเขาก็สนใจซื้อไว้แต่เมียของวินายักก็ไม่ชอบเพราะสาวใช้คนนี้ทั้งสาวทั้งสวยและเธอก็รู้ดีว่าสามีเธอเป็นคนยังไงในคืนนั้นสาวใช้แอบคุยกับวินายักซึ่งเธอก็เจ้าเล่ห์และโลภมากไม่เบาเธอขอเงินวินายักเพื่อแลกกับความลับสำคัญบางอย่างซึ่งความลับนั้นก็คือการที่เธอมาอยู่ที่นี่เป็นแผนของราคบที่จะให้เธอมาอ่อยวินายักใช้กามราคะหลอกล่อให้เขาอยู่แต่บ้านเพื่อที่ว่าราคบจะได้มีเวลาลองหาสมบัติที่วิหารทูมบัตตัดฉากไปที่ราคบเขาพยายามหาสมบัติในวิหารอยู่นานแต่หายังไงเขาก็หาไม่เจอส่วนวินายักที่หวงสมบัติจึงตามไปที่วิหารทันทีเขาวางแผนโดยการเผยที่ซ่อนและวิธีการหาสมบัติให้ราคบเห็นซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ทำตามจนสามารถหาลงไปข้างในครรภ์ขององค์เทวีได้ข้างในนั้นเป็นผนังเนื้อสีแดงน่ากลัวราคบเดินสำรวจไปเรื่อยจนไปเจอถ้วยใบหนึ่งพอเปิดออกก็เจอหุ่นแป้งทันทีที่ราคบหยิบขึ้นมาดูเขาก็ถูกอะไรบางอย่างพุ่งเข้ามาโจมตีหลังจากนั้นวินายักก็ไต่เชือกตามลงมาแล้วก็ได้เจอกับราคบที่กลายเป็นปีศาจน่ากลัวติดอยู่ที่ผนังครรภ์ขององค์เทวีเขาร้องด้วยความทรมานวินายักเลยพูดว่านอนซะไม่งั้นฮัสตาจะมาหาจากนั้นราคบก็หลับไปส่วนวินายักก็นำแป้งมาโรยรอบๆตัวเขาเป็นวงกลมแล้วก็นำหุ่นแป้งออกมาจากถ้วยไม่นานอสูรกายตัวหนึ่งก็โผล่มาซึ่งมันก็คือฮัสตาที่โดนคำสาปให้มีเพียงเงินทองแต่ต้องหิวโหยไปตลอดกาลฮัสตาพยายามเข้ามาเอาหุ่นแป้งแต่ก็ถูกเขตอาคมป้องกันไว้วินายักหลอกล่อฮัสตาอยู่สักพักจนฮัสตาทนไม่ไหวเข้าไปฉีกแขนราคบจนเขาตื่นขึ้นมาร้องอย่างเจ็บปวดวินายักจึงโยนหุ่นแป้งออกไปฮัสตารีบตามไปกินอย่างหิวโหยวินายักใช้จังหวะนี้กระชากกระเป๋าทองของฮัสตาจนเหรียญทองจำนวนมากหล่นออกมาวินายักรีบเก็บให้ได้มากที่สุดแล้วก็ปีนขึ้นไปแต่ก่อนจะไปเขาก็ได้โยนตะเกียงไฟไปเผาราคบเพื่อให้หลุดพ้นจากความทรมานสิบสี่ปีต่อมาวินายักเริ่มแก่ชราจนไม่สามารถปีนเชือกไหว เขาใช้ชีวิตเสเพลเมาเหล้าเที่ยวผู้หญิงไปวันๆแต่ในระหว่างนั้นวินายักก็ให้พันดุลังลูกชายของเขาฝึกปีนเชือกและเก็บเหรียญตั้งแต่เด็กซึ่งพันดุลังก็ขยันฝึกซ้อมทั้งวันทั้งคืนเพราะอยากให้พ่อชื่นชมเขาบ้างแต่วินายักก็ทำตัวห่างเหินไม่ค่อยคุยกับลูกจนวันหนึ่งวินายักจำเป็นต้องให้ลูกไปลองของจริงแล้วเพราะเงินที่เหลืออยู่เริ่มจะไม่พอใช้พันดุลังดีใจมากๆที่จะได้ช่วยพ่อส่วนเมียของวินายักก็ดีใจที่เธอจะได้รู้สักทีว่าที่นั่นมันเป็นยังไงซึ่งเธอก็ได้ขอให้ลูกกลับมาเล่าให้เธอฟังในระหว่างเดินทางพันดุลังถามพ่อเกี่ยวกับทูมบัตพ่อก็ได้เล่าตำนานของฮัสตาให้ฟังหลังจากที่เดินทางไปถึงวิหารพ่อเริ่มต้นจากการสอนลูกปั้นหุ่นแป้งพอปั้นเสร็จพ่อก็โยนทิ้งเพราะวันนี้เขาแค่มาสำรวจและฝึกฝนเท่านั้นต่อมาวินายักษ์พาลูกลงไปในครรภ์องค์เทวีเพื่อสอนลูกโรยแป้งทำเขียดอาคมทางด้านพันดุลังก็มีอาการสั่นกลัวอย่างเห็นได้ชัดในระหว่างที่โรยแป้งพันดุลังก็ถามเกี่ยวกับฮัสตาว่าถ้าโดนกัดจะเป็นยังไงแล้วฮัสตาจะออกมาเมื่อไหร่พอพ่อตอบว่าฮัสตาจะออกมาเมื่อเอาหุ่นแป้งมาให้วันนี้เรามาฝึกซ้อมเลยไม่ได้เอาลงมาแต่พันดุลังหยิบหุ่นแป้งที่แอบเอาลงมาด้วยให้พ่อดูทันใดนั้นฮัสตาก็โผล่มาวินายักเลยรีบพาลูกเข้ามาในเขตอาคมแล้วก็จะปีนเชือกขึ้นไปแต่พันดุลังกลับโลภมากหันกลับไปกระชากกระเป๋าทองแล้วก็เก็บทองมาทำให้พวกเขาหนีขึ้นมาเกือบไม่ทันพันดุลังยังไม่สำนึกยืนยิ้มดีใจที่เก็บเหรียญทองมาได้ทางด้านวินายักก็เข้าไปตบตีสั่งสอนลูกชุดใหญ่พอกลับมาที่บ้านแม่ก็รีบขอให้ลูกเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังแต่พันดุลังบอกว่ามันคือความลับของผมกับพ่อแม่ทำงานบ้านไปเถอะแม่โมโหลูกชายมากเลยตบหน้าลูกเต็มแรงวินายักวางแผนที่จะย้ายบ้านไปอยู่ที่ทูมบัตและหวังจะครอบครองวิหารแห่งนั้นซึ่งทูมบัตก็อยู่ภายใต้ผู้ปกครองทั้งเจ็ดคนและวินายักก็สนับสนุนดูแลพวกเขามาโดยตลอดแต่หลังจากที่อินเดียเป็นอิสรภาพจากอังกฤษทูมบัตก็จะเป็นของรัฐบาลอินเดียซึ่งมันก็อาจทำให้วินายักมีสามารถไปหาทองที่นั่นได้ทางด้านพันดุลังหลังจากที่ได้ทองมาก็วางตัวใหญ่ว่าตัวเองเป็นคนที่รู้ความลับเรื่องสมบัติและกำลังจะร่ำรวยนอกจากนี้พันดุลังก็เริ่มออกลายความเป็นเสือผู้หญิงไม่ต่างจากพ่อซึ่งผู้หญิงที่พันดุลังหมายปองมานานก็คือเมียน้อยของพ่อแต่แล้ววันหนึ่งวินายักก็จับได้ว่าลูกชายแอบไปนอนจับมือกับเมียน้อยของเขาเขาลากลูกชายไปซ้อมสั่งสอนและขู่ว่าจะฆ่าทิ้งพันดุลังเลยพูดกับพ่อว่าพ่อทำผิดวิธีมาโดยตลอดทองอยู่ในกระเป๋ามันแล้วทำไมไม่ขโมยมาทั้งกระเป๋าเลยล่ะวินายักเถียงกลับไปว่าเราไม่มีเวลามากพอที่จะทำแบบนั้นแต่พันดุลังก็บอกว่างั้นก็เอาหุ่นแป้งไปหลายๆตัวสิพอเริ่มเห็นด้วยกับลูกจึงหยุดซ้อมและพาลูกไปเที่ยวผู้หญิงเป็นรางวัลตอบแทน จากนั้นพวกเขาก็ไปที่วิหารและปั้นหุ่นแป้งไว้หลายสิบตัวแล้วก็ลงไปทำเขตอาคมวินายักษ์นำหุ่นแป้งออกมาสองตัวแต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นฮัสตาโผล่มาสองตัวเช่นกันวินายักษ์รู้ทันทีว่าฮัสตาจะออกมาตามจำนวนหุ่นแป้งเขาเลยจะหันไปบอกลูกให้เก็บหุ่นที่เหลือไว้ก่อนแต่มันก็ไม่ทันฮัสตาโผล่มาหลายสิบตัวทั้งสองคนตกใจกลัวกับสิ่งที่เห็นมากพอโยนหุ่นไปฮัสตาก็ต่อสู้แย่งกินกันอย่างดุร้ายจนมีฮัสตาตัวหนึ่งลอยมาโดนเขตอาคมจนร่างสลายไปพวกเขาไม่รู้จะออกไปยังไงเฝ้ารออยู่ในเขตอาคมจนเชื้อเพลิงตะเกียงหมดจากนั้นพันดุลางก็ตื่นมาพบว่าพ่อผูกหุ่นแป้งไว้เต็มตัวซึ่งเขาก็รู้ทันทีว่าพ่อจะทำอะไรพันดุลางร้องไห้ขอร้องให้พ่ออย่าทำแบบนั้นแต่พ่อก็ต้องทำเพื่อให้ลูกรอดชีวิตไปได้วินายักษ์ปีนเชือกขึ้นไปพ่อออกนอกเขตอาคมฮัสตาก็พุ่งเข้าไปกินหุ่นแป้งจนตกลงมาโดนเขตอาคมฆ่าตายหมดพันดุลางรอดชีวิตออกมาได้และเขาก็ได้เจอพ่อที่กลายสภาพเป็นปีศาจน่ากลัวในมือถือถุงกระเป๋าฮัสตาไว้วินายักษ์เรียกให้ลูกเมาทองไปแต่พันดุลางในตอนนี้ไม่โลภอีกต่อไปแล้วพันดุลางเผาพ่อเพื่อปลดปล่อยเขาให้หลุดพ้นจากความทรมานพร้อมพูดกับพ่อทั้งน้ำตาว่านอนซะพ่อไม่งั้นฮัสตาจะมาหาเมื่อมีเงินทองมากองต่อหน้าความโลภความอยากได้มาเป็นของตัวเองมันก็อาจทำให้ใครหลายคนลืมคิดถึงผลที่จะตามมาลืมคิดถึงผิดชอบชั่วดีจนสุดท้ายแล้วความโลภนั้นมันก็จะกัดกินความสุขไปเรื่อยๆจนทำให้เงินทองที่มีอยู่ไม่สามารถให้ความสุขได้อีกต่อไปเพราะความโลภมันจะบอกว่าที่มีอยู่ยังไม่พอต้องได้มาอีกเรื่อยๆต้องมีเพิ่มอีกและเมื่อไม่ได้ตามที่หวังไว้ความทุกข์ในใจก็จะเกิดขึ้นตามมาเรามาทดสอบจิตใจกันดีกว่าสมมุติว่าคุณคือหนึ่งในสองผู้โชคดีที่มีสิทธิ์ลุ้นรับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทกับ หนึ่งแสนบาทแต่ผลจับฉลากคุณได้รางวัล หนึ่งแสน ส่วนอีกคนได้หนึ่งล้านคำถามคือคุณรู้สึกเสียใจหรือไม่เสียใจกดหนึ่งไม่เสียใจกดสองนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์อยากดูคลิปถัดไปกดซับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ